คราวนี้มาถึงเพลงนะคะที่ชื่อเดียวกับงานนะคะ บินข้ามลวดหนามนะคะ
มองทางด้านบนถนนสายนั้น
ขอบคุณค่ะ
ข้างหน้าคือจันทร์ลวดน้ำคอยกันเรา ไม่อาจต่อแถว ข้ามออกไปได้ เพราะอะไร ที่ฉันเป็นผู้ลี้ภัย บางครั้งมองดูท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ ใจฉันล่องลอยไป ไปแสนไกล โลกใบนี้หากก้าวออกไปได้ คงมีเรื่องราวมาเล่าสู่กันมากมาย ฉันเห็นนกตัวน้อยบินข้ามรั้ว ออกไป หายไปในลับตา อยากจะเป็น เหมือนนก ที่บินข้ามลวดหนาม เห็นโลกที่กว้างใหญ่ บินไป ไปแสนไกล ด้วยเสรี ชีวิตคนคนหนึ่ง มีค่าตั้งมากมาย ฉันก็มี ค่าเหมือนกันใช่ไหม มีสิทธิ์ที่จะบิน มีสิทธิ์ที่จะไป จงปล่อยฉันบินไป อย่างเสรี ฉันเห็นนกตัวน้อยบินข้ามรั้วออกไป หายไปในลับตา อยากจะเป็นเหมือนนก ที่บินข้ามลวดหนาม เห็นโลกที่กว้างใหญ่ บินไป ไปแสนไกล ด้วยเสรี ชีวิตคนคนหนึ่ง มีค่าตั้งมากมาย ฉันก็มี ค่าเหมือนกันใช่ไหม มีสิทธิ์ที่จะบิน มีสิทธิ์ที่จะไป ปล่อยฉัน บินไป ยังเสรี
ค่ะกับบินข้ามลวดหนามนะคะ เครื่องเป่าเนี่ยโห กับบรรยากาศตรงนี้นี่
ตอนซ้อมนี่บ่เหมือนอย่างอี้เลยนะครับ
เศร้าจังเลยเนาะ
ฮะ
น้ำตาจะไหลอ่ะ
ตอนซ้อมนี่
<laughs> เป็นยังไงคึกคัก เล่นจริงๆเวลาซ้อมนี่เหมือนกันเล่นตลกกันเลยนะคะ
ครับผม
ถนัดทางด้านด้านเล่นตลกมากกว่า
ซ้อมกันประมาณห้าวันนะครับ
นะคะ
แต่เจอกันแค่ครั้งเดียวครับ ครับ
เขาก็รู้หมดสินะค่ะกับบินข้ามลวดหนามนะคะเพลงเมื่อสักครู่นะคะ